สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
AskMe กลับมาแล้วนะคะ กระต่ายและก็ข้าวปุ้นมาประจำการเหมือนเคยค่ะ สำหรับช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะปุ้นพี่เองเนี่ยก็เพิ่งมีโอกาสต้องไป ที่เรียกว่าไงส่งของเยี่ยมแล้วกันเพราะช่วงนี้ไปโรงพยาบาลไม่ได้ไงเพราะว่าเขาต้องมีการตรวจ ATK อะไรอย่างเงี้ยก่อนเขาเยี่ยมใช่ไหมก็เลยแบบส่งของเยี่ยมไปให้เพื่อนไหนที่แบบต้องนอนมีโอกาสต้องนอนโรงพยาบาลทีนี้มันก็เลยแบบนั่งคิดเหมือนกันนะว่าเราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมากๆเลยในชีวิตเรานอกเหนือไปจากเรื่องของการศึกษานะนั่นคือเรื่องของการดูแลสุขภาพนั่นแหละจะเห็นว่าเบี้ยต่างไม่ใช่เบี้ยเรียกว่าแบบค่ารักษาพยาบาลมันสูงขึ้นจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของตัวค่าห้อง ค่าห้องก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่แบบมันสูงมากๆเลยทีนี้ก็มานั่งดูแผนของตัวเอง ไอ้ที่เราเคยซื้อมามีค่าห้องนี้แบบสมัยแบบ10 ปีที่แล้วว่าได้ค่าห้องแบบวันละห้องหนึ่งไม่เกิน2,500
พี่เคยเห็นค่าห้องต่ำสุดเท่าไหร่ ในแผนประกัน
ไม่รู้สิตอนนั้นแต่ของพี่มันทำเมื่อ10 ปีที่แล้ว2,500นี่พี่ก็ว่าแบบ
นี่เยอะมากแล้วนะ
เออ
แต่ประกันที่ต่ำที่สุดที่หนูเคยเห็นในค่าห้องคือ400
พี่ก็ว่าเยอะ ต่อคืน หรือทั้งหมดต่อคืน
แต่นี่ ต่อคืนต่อคืนแต่นี่มันคือยุคสมัยเมื่อแบบ20-30 ปีที่แล้วไงแพ็กเกจต่ำสุดคือ400ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งคิดว่าแพ็กเกจต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ1,000
นี่ไง อื
ที่เคยเห็นนะที่เคยเห็นนะ1,000อันนี้คือแผนเริ่มต้นสตาร์ทของบริษัทประกันต่างๆประมาณ1,000อืม
ม แต่ในความเป็นจริงปุ้นค่าห้องเดี๋ยวนี้ ขนาดเอาเป็นห้องแบบนอนสองคนหรือนอนสามคนนะมันต้องเป็นห้องเดี่ยวเลยก็ได้นะ ก็ยังสตาร์ทแบบบางทีบางที่อ่ะ3,500 4,000ต่อคืนไม่รวมอย่างอื่นนะ
โอเค อืม
เออมันกลายเป็นว่าแผนที่เรามีนะตอนเนี้ยมันเหมือนไอ้ตัวค่าห้องมันไม่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ไม่ตอบโจทย์กับค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริงอ่ะ
ค่ารักษาจริงๆอืม
เออแล้วถ้าเกิดเราอยากได้ค่าห้องประกันสุขภาพเพิ่มอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะปุณ
โอเคค่ะ อันนี้ปุ้นขอคุยเรื่องความคุ้มครองค่าห้องก่อนเนาะว่า ในแผนประกันเนี่ยในหมวดค่าห้องมันจะมีความคุ้มครองมันจะมีค่าใช้จ่ายข้างในของเพื่อนมันด้วยก็คือค่าห้องค่าอาหารค่าบริการ
อืม
โรงพยาบาล หลักๆเนี่ยขอคุยเป็นแบบ New Health Standard ไปเลยแล้วกันนะคะ New Health Standard เนี่ยหลักๆค่าห้องอ่ะจะประกอบด้วย3ตัวนี้จริงๆเมื่อก่อนมันจะมีค่าบริการพยาบาลอีกหมวดนึงรวมอยู่ในค่าห้องในแบบประกันสมัยก่อนนะคะแต่ว่าพอเป็น New Health Standard ปุ๊บเนี่ยตัวแบบ ตัวบริการพยาบาลเนี่ยถูกดันลงมาเป็นอีกหมวดหนึ่งแทนไม่ได้รวมอยู่ในค่าห้องเพราะฉะนั้นค่าห้องปัจจุบันมันจะเหลือแค่ค่าห้องค่าอาหารแล้วก็ค่าบริการโรงพยาบาลซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วรวมกันเนี่ยมันก็ค่าห้องอาจจะ3-4 พันที่พี่แต่บอกค่าอาหารอาจจะวันละ300 500อ่ะว่ากันไปก็ไม่เยอะมากค่าบริการของโรงพยาบาลอาจจะอยู่ที่ประมาณคืนละ1,000ถึง1,500เท่าที่เพิ่งเคยเห็นนะ เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก 4,000 5,000 สำหรับหมวดค่าห้องเนาะพอคราวนี้เรามาดูแพ็กเกจว่าเอาแพ็กเกจกลางๆละกันไม่ต้องแบบว่าล่างสุดแพ็กเกจกลางๆของบริษัทประกันเนี่ยก็มักจะมีหมวดค่าห้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 3,500 4,000 ไม่เกินนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะเพิ่มหมวดนี้ขึ้นมาเราทำยังไงได้บ้าง วิธีหนึ่งที่เราคิดออกคือการขยับแผน จากเดิมเป็นแผนที่2ขยับขึ้น
อ๋อ อ่าเป็นแผนที่สาม
เป็นแผนที่ 3มันก็จะได้ค่าห้องเพิ่มขึ้นอันนี้ได้ค่าห้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะแต่ว่าการทำด้วยวิธีนี้การขยับค่ารักษาพยาบาลขึ้นทั้งแพ็คอะขึ้นทั้งยวงคุณชอบเรียกขึ้นทั้งยวงขยับแถวไปทางขวาเนี่ยขึ้น1แถวเลยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ค่าห้องเพิ่มอย่างเดียวหลายๆครั้งมันมาซึ่งตัววงเงินค่ารักษาเหมาจ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะขึ้นด้วยและบางครั้งเนี่ยมันอาจจะโอเวอร์มาตรฐานการรักษาพยาบาลของเราเกินไป
อ่า บัตร ใช่
การที่มันโอเวอร์ขึ้นแบบนี้ปุ๊บมันแลกมาด้วยเบี้ยประกันส่วนเพิ่มที่ขยับเพิ่มขึ้นอย่างสมมุติว่าเหมาจ่ายจาก5ล้านเป็น10ล้านเนี้ยขยับทั้งยวงขึ้นแบบเนี้ย
อืม
เบี้ยประกันส่วนเพิ่มเพิ่มขึ้นอ่ะปีปีหนึ่งอย่างน้อยอย่างน้อยก็ต้องมีเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะเพราะว่าวงเงินมัน
ใช่
double วงเงินมัน double เนาะ นี่คือวิธีหนึ่งที่ทำได้แต่วิธีนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า
อืม
มันคือการขยับแล้วมันโอเวอร์ไปหน่อยคือเราอยากได้แค่ค่าห้องส่วนเพิ่มอ่ะแต่เราเล่นขยับทั้งยวงเนี้ยมันขี่ช้างจับตั๊กแตนไปนิดนึง แต่ว่าในเชิงของประกันอ่ะมันจริงๆอ่ะมันสามารถดีไซน์ได้ยืดหยุ่นกว่านั้นพี่แต่โดยการใช้สัญญาเพิ่มเติมที่เรียกว่าค่าชดเชยรายวัน
อืม
หรือเรียกว่าค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลรายวัน
อืม
ที่เวลาเขาโฆษณาเขาชอบบอกว่านอนโรงพยาบาลเอาไปคืนละพัน
อื
ไอ้แบบเนี้ยจริงๆเราสามารถเอาประกันพวกเนี้ยเอามาดีไซน์เพื่อช่วยเหลือค่าห้องได้พี่
ม อ๋อ
เช่นเรามีค่าห้องส่วนเกินใช่ไหมอยู่สมมติว่าคืนละ 2,000 เราก็ซื้อตัวผลประโยชน์เงินชดเชยอ่ะ
อ่ะ ชดเชย
2,000 เพราะเงินชดเชยมันจะไม่ดูใบเสร็จไม่ดูค่ารักษาใดๆเขาจะแค่ดูว่าเรานอนโรงพยาบาลจริงไหม
กี่คืน
กี่คืนเพราะว่าการจ่ายของเงินชดเชยมันคือการจ่ายตามที่ตกลงกันไว้ตกลงกันว่าถ้าฉันนอนโรงพยาบาลประกันจ่ายมาคืนละพันอันนี้คือเบ็ดเสร็จง่ายๆแบบนี้เลยนะคะงั้นเราสามารถดีไซน์ตัวค่าชดเชยเป็นตัวช่วยค่าห้องได้พี่เพราะว่าเบี้ยประกันส่วนนี้ถูกกว่าการเพิ่มขึ้นทั้งยวง สมมุติว่าปุ้นอยากได้แบบค่าชดเชยคืนละพัน
ใช่แล้ว
2,000คืนละพันละกันคิดง่ายๆ
อืม
ปุ้นอาจจะใช้เบี้ยประกันเต็มที่ปีหนึ่งอาจจะแลกมาสัก 2,000 3,000 บาท
โอ้
ต่อปีซึ่งมันถูกกว่ากันที่เรา
ตัดศูนย์ไปตัวนึงเลยนะ
เป็น10เท่าอ่ะ ถูกกว่ามากในการที่เราจะนั่งแบบว่าอัปเกรดมันขึ้นมาทั้งยวงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำในการซื้อตัวพวกนี้เสริมค่าห้องขึ้นไปนะคะเพื่อให้ช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนนี้ส่วนต่างที่มันจะเกิดขึ้น
อืม โอเค
อันนี้คือแนวทางที่ปุ้นแนะนำละกันสำหรับคนที่อยากได้ค่าห้องเพิ่มนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเน้นนิดนึงว่า 1คือประกันไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วครอบคลุมทุกความเสี่ยงนะ มันอาจจะมีส่วนต่างบ้างอะไรบ้าง ไม่มีทางที่เราจะสามารถปิดค่าใช้จ่ายได้ทุกประเภท หาคนมาจ่ายแทนเราได้ทุกอย่าง อันนี้คือเรื่องนึงที่อยากฝากไว้ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ เบี้ยประกันต่างๆที่เราจะซื้ออย่าลืมมาดู cash flow ว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็นิดนึง
จริงค่ะ
<laughs> มีคนมีประสบการณ์ตรงอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็นิดนึงก็คือว่าเวลาเรานอนโรงพยาบาล เวลาดูแพ็กเกจนอนโรงพยาบาล อย่าดูค่าห้องเป็นสำคัญ ให้ดูพวกค่ายาค่าผ่าตัด ถ้าเป็นวงเงินเหมาจ่ายให้ดูที่ตัววงเงินเหมาว่าเฮ้ยมันเพียงพอไหม ค่าห้องอ่ะ ต่อให้มันเกินคืนละพันนอน10คืนก็เพิ่ง10,000เดียว แต่เวลาค่ายาแพงๆอ่ะ โดสนึงมันเป็นหมื่นเลยนะพี่
เป็นหมื่นใช่
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าความสำคัญของการซื้อประกันสุขภาพผู้ป่วยในจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ที่ค่าห้อง
นี่เห็นด้วย
แต่อยู่ที่ค่ายาค่าผ่าตัดนะคะ
โอเค งั้นพี่สรุปอย่างนี้แล้วกันเนาะ ฟังจากที่ปุ้นเล่ามาให้ฟังเนาะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามานั่งพิจารณาแล้วไม่อยากให้มองแค่เฉพาะจุดโดยเฉพาะเรื่องของตัวค่าห้องอย่างเดียวนะทุกคน มันต้องพิจารณาถึงองค์รวมทั้งหมดว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์เรากับแผนประกันที่เรามีมันเหมาะกันไหม แล้วถ้าสมมติการขยับแผนออกไปแบบทั้งยวงใช่ไหมปุ้นใช้คำว่าทั้งยวง ทั้งยวงเลยขยับขวาไปเลยไปอีกแผนนึงอะไรอย่างเงี้ย มันโอเวอร์ไปมากกว่าที่เรา เคย expect กับตัวเองไว้ไหม ถ้าเกิดสมมติมันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือการเสียเปล่าแหละ เราอาจจะใช้วิธีการอย่างที่ปุ้นบอก เป็นการซื้อเป็นแบบค่าชดเชย การนอนระหว่างวันเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ ก็ทำให้เราเนี่ยมีสภาพคล่องเหลือไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น แล้วก็บริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกแบบนึงละกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครนะคะ สนใจในเรื่องนี้ก็ลองถามเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ หรือถ้าเกิดใครนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมในเรื่องอื่นๆ ไปที่ไหนดีคะข้าวปุ้น
ออกมาที่แอดนะคะ @MeeMoney นะคะ LINE OA เนาะแล้วก็ใส่แอดไปข้างหน้านะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย แล้วก็แอดมาหลายๆคนแอดมาแล้วไม่กล้าถามแต่ก็คือถ้าแอดมาปุ๊บแบบพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เลย
ถามได้
พิมพ์ข้อมูล information ต่างๆค่ะ ไม่ต้องเกรงหลายคนจะแบบอยากสอบถามหน่อยค่ะอะไรเงี้ยคือพอปุ้นมาอ่านปุ้นก็แบบถามเลยค่ะ แล้วก็กว่าจะถึงรอบนึกออกไหมพี่กว่าจะถึงวนอีกรอบนึงของการอ่านของปุ้นเงี้ยบางทีมันอาจจะช้านิดนึงเพราะฉะนั้นใครอยากถามอะไรก็คือพิมพ์มาได้เลยค่ะ
<laughs>
แล้วก็ให้ข้อมูลปุ้นมานิดนึงว่าโจทย์เป็นแบบนี้เงื่อนไขส่วนตัวเป็นแบบนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเพราะว่าในนี้มีปุ้นอ่านคนเดียวนะคะปุ้นไม่ได้มีแอดมินหรือว่ามีน้องใดๆ
อืม
ก็คือเราเข้าใจเรื่องของข้อมูลการเงินอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็คืออ่านเองคนเดียวนะคะ ก็คือพิมพ์ทิ้งข้อมูลไว้ได้เลยค่ะ
จริงๆจะบอกว่าก็เพราะด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะน้องทำคนเดียวมันก็เลยไม่แปลกค่ะ <laughs> ที่มันอาจจะแบบมีรอบในการอ่านที่แบบอาจจะทิ้งช่วงกันนานนิดนึงดังนั้นถ้าเกิดใครก็สวัสดีค่ะข้าวปุ้นวันนี้พี่มีเรื่องอยากจะปรึกษาเรื่องนี้นี่นี่เรื่องนี้นี่ค่ะส่งมาทีเดียวไปเลยแล้วปุ้นจะได้แบบเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วก็จะได้ให้คำแนะนำกลับไปได้เนาะอ่ะโอเควันนี้
ใช่ค่ะ
AskMe ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องประกันอะแต่ไม่ต้องไปใช้ประกันก็ได้นะเอาเป็นว่ามีไว้เพื่อให้เราได้ กระจายความเสี่ยงไปให้เขาจะได้ใช้ชีวิตในแง่อื่นได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมส่งมาที่
add ไลน์นะคะ @meemoney นะคะ หรือว่าจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ add friend เพิ่มเพื่อนกันได้ เพื่อติดต่อสอบถามถามคำถามเข้ามาในรายการ AskMe แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ